ในนี้นะแต่ว่ามัน7ดาวใช่ไหมวะ ปิงเฮ้ย Bossจระเข้สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผม Koon Petch CastgaminG กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับเกม LineRanger แล้วเราจะมาเปิดกาชากันเนื่องจากเขามีกาชาเพิ่มมาใหม่นะเดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูว่ากาชาอะไร นี่นะฮะกาชาเพิ่มโอกาสได้รับ Ranger ธาตุน้ำยอดนิยมใช่ไหม เป็นอะไรที่ผมอยากได้มากๆเลยซึ่งยอดนิยมผมก็เห็นแค่ตัวเนี้ยที่เขาใช้กันบ่อยๆส่วนตัวนี้ก็มีอยู่นะตัวนี้ไม่เคยเห็นเลยส่วนตัวนี้ก็มึงคือตัวอะไรเนี่ยฮะเอาเป็นว่าผมจะมาเปิดกล่องนี้ละกันนะเพื่อที่จะหา Ranger ธาตุน้ำดูซิว่าใน4ตัวเอ้ย5ตัวนี้เนี่ยดูซิว่าผมจะสามารถเปิดได้สักตัวหรือเปล่าแต่ไม่ใช่ใน ID นี้นะคุณผู้ชม <laughs> เพราะว่า ID นี้มีแค่15เพชรเองโอ้โหน้ำตาจะไหลทำไมเพชรกูน้อยจังเลยนี่ ID หลักนะเนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยน ID ก่อน ID ที่ผมจะเปิดคือ ID นี่
ตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ทั้งหมด 1,214 เพชรนะฮะผมก็จะสามารถเปิดได้ทั้งหมด4ครั้งใช่ไหม4 32
มาดูซิว่าผมจะสามารถเอา Ranger ทั้งหมด5ตัวนี้เนี่ยสักตัวหนึ่งเนี่ยจะได้หรือเปล่าส่วนตัวผมคิดว่าตัวที่ดีๆเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวนี้กับตัวนี้นะ เห็นคนเขาใช้เยอะ2ตัวนี้เนี่ยแต่ส่วนตัวผมอยากได้ตัวไหนเหรอ <laughs> ก็น่าจะเป็นตัวนี้นะเพราะว่า ไม่รู้สิมันดูน่ารักดี <laughs> ขาวาอิเดซึโอเคเพื่อไม่เป็นการรอช้านะเดี๋ยวเราจัดก่อนเลย300เพชรแรกดูสิว่าตัวที่ผมต้องการเนี่ยจะมาหรือเปล่า โชเดโอ้โหอินเดียแดงเจสสิก้าจริงโอ้โห ลีอานักบัลเล่7ดาว7ดาวมาถือว่าดีหรือเปล่าวะ <laughs> ไม่น่าดีนะสิ่งที่เราต้องการคือ8ดาวนะ8ดาวธรรมดากับ8ดาวฟ้าอะไรก็ได้ปิง อุ้ยอุ้ยหมูนักข่าวเอ้ยมันใช่เปล่าวะอึ๊บเฮ้ยโคนี่เด็กประถมเฮ้ยเอ้ยตัวนี้ใช่ไหมวะเนี่ยเหมือนจะใช่นะคุณผู้ชมปิงโอ้ลูกเสือเมอรี่ปิงอุ้ยนักเวทตำนาน3ดาวฟ้าโอ้หมูนักข่าวอีกแล้ว <laughs> อะไรกันเนี่ยเอ้ยเหมือนผมได้มาตัวหนึ่งปะ เนี่ยใช่ไหมนี่หมูนักข่าวอุ้ยได้มา2ตัวเลยอ่ะเอ้ย3 4ผมได้โคนี่เด็กประถมมา นี่โอ้โหเพิ่มโอกาสเพิ่มโอกาสจริงๆโอ้โหเปิดมา300เพชรแรกนี่ได้เลยนะได้ตัวดีด้วยผมว่าตัวนี้เป็นตัวที่ดีนะเพราะว่ามันสามารถสร้างบาเรียในพื้นที่4วิ คือแบบสร้างโล่ป้องกันให้เพื่อนนะแล้วก็ได้หมูนักข่าวด้วยคือว่ามันเป็น7ดาวมันดีไหมคุณผู้ชม <laughs> ไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่าแต่ว่ามันเป็น7ดาวผมขี้เกียจทำให้มันเป็น8ดาวฟ้าอะไรเงี้ยโอเคงั้นก็ถือว่าไม่ดีแล้วกันนะเดี๋ยวไปเปิดต่อแล้วกันมาดูซิว่าครั้งนี้เราจะได้อะไรกดไปอีก1รอบกด skip ด้วยปูมโอ้โหโคนี่กิโมโน7ดาวกระจอกโอ้บาวเด็กประถมอุ้ย มันก็เป็นในนี้นะแต่ว่ามัน7ดาวใช่ไหมวะ ปิงเฮ้ย Bossจระเข้ Bossจระเข้สีฟ้า <laughs> มาเว้ยมาเว้ย โอ้ย3ดาวฟ้าด้วย ต่อไปไม่หยุดยั้งต่อไปเลยเฮ้ยได้เจมนักเวทอีกแล้วได้นัก
โอ้เด็กประถมโอ้โห เฮ้ยของดีคุณผู้ชมรู้ไหมว่าตัวนี้คนเขาใช้เยอะกันมากเลยนะเราได้มาทั้งหมด3ตัวแล้วใช่ไหมตัวแรกก็คือโคนี่ตัวนี้นะเป็นโคนี่3ดาวธรรมดาโคนี่เด็กประถมตัวต่อไปก็คือบอสอีแคร์ตัวนี้อีแคร์ ได้เป็น3ดาวฟ้ามาเลยตรงตามปกนะ ตัวนี้ยังไม่ได้ใช่ไหมใช่ยังไม่ได้ส่วนตัวนี้ก็ได้แล้วเนาะเป็น7ดาวแล้วตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะเป็น7ดาวสรุปว่าได้ทุกตัวแล้วเนาะแต่ว่าอาจจะไม่ใช่แบบไม่ใช่ทุกตัวที่เป็นสีฟ้า ครั้งที่2นี่ผมว่าดีนะได้บอสอีเคมา โอเคเปิดต่อแบบไม่หยุดยั้ง มาจังหวะนี้ skip เอ้ยนักบูไซมอน7ดาวกระจอกเฮ้ยมันเป็นอะไรกับกูเนี่ย ทำไมมันมาบ่อยเหลือเกินไอ้เจมฮึบเรียบร้อยอู้ดัมปี้บุตรชายแห่งมังกร เข้าท่าฮึบเอ้ยโอ้โหโคนี่ฟองสบู่ขออีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่งฮึบ หุย นักปั้นโมจิมือฉมังโอ้โห3ดาวฟ้าเลยว้าววิธาตุไม้ด้วยสงสัยจะดีนะเนี่ยเปิด เปิดต่อไปอุ้ยเฮ้ยโคนี่เด็กประถม ดวงมันมาดวงโอ้โห ดวงมันมาครับคุณผู้ชมเฮ้ยโอ้โหผมได้3ดาวฟ้าโอ้ยตอนแรกผมได้3ดาวธรรมดามาตอนนี้ได้3ดาวฟ้าเฮ้ยตัวนี้เนี่ย ผมไม่เคยได้เลยนะมันเป็นตัวอะไรเนี่ยทำไมไม่เคยเห็นเลย มันดีหรือเปล่าวะทำไมผมไม่เคยเห็นแสดงว่ามันไม่ดีแน่เลยต่อไปแบบไม่หยุดยั้ง skip อึชอู้ซุปเปอร์ลีโอนาร์ด8ดาว เอามาปั้นเอามาปั้นจริงโอ้โห มึงมากัน เปิดทุกครั้งแม่งมาทุกครั้งเลยคุณผู้ชมโอ้โห กูควรดีใจไม่ได้มึงมาเนี่ยเจมเฮ้ยจริงโอ้ลิอาพรีมาดอนน่าพรีมาดอนน่าเหรอจริงโอ้โคนี่เล่นน้ำตกใจหมดเนี่ยอุ้ยมูนเชคสเปียร์อู้ตัวนี้เหมือนจะดีอยู่หรือเปล่าเห็นคนเขาใช้เยอะอยู่นะปิง โอ้แกเจ้าสำราญอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าอีกครั้งหนึ่งเปิดปิงโอ้อีกครั้งหนึ่งไหมฟิงโอ้ยไม่ได้ตัวอะไรดีๆเลยเฮ้ยกูได้ไอ้เหี้ยนี่มาโอ้โห เรารู้สึกว่าพอเราเปิดแล้วเราจะได้ point มานะ อู้ได้มา130อันเลยเดี๋ยวผมขอเปิดหน่อยละกันนะว่าผมจะได้อะไรดีๆหรือเปล่าก็ขอเป็นกบฟ้านะกบฟ้าสีม่วง3ดาวอ่ะเฮ้ยจริงโอ้ย7ดาวชิบหายละกูชวิงโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วชวิงโอ้ย7ดาวชวิงโอ้ย7ดาวอีกแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย ทำไม7ดาวมันเยอะจังเลยเนี่ยโอ้โหไม่มีความคุ้มค่าเลยคุณผู้ชมก็เป็นว่าวันนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนละกันนะฮะผมมาเปิดกาชาเล็กๆน้อยๆให้ผู้ชมดูถึงความไม่เกลือของผมนะว่าผมมันดวงดีแค่ไหน ก็เจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย